นั่งดิ
นั่งนั่งนั่ง
อ่ะพูด
ยุ้ย ขอบคุณนะเว้ยสำหรับขนมเค้ก
น้ำตา
สำหรับงานวันเกิด ที่ผ่านมานะเว้ย ให้มารวมกันวันนี้เลยค่าขนมเค้กที่กูล้อมึงใช่ป่ะให้คิดซะว่า มันรูดกันค่ากล้วยฉาบวันเนี้ย รูดกันนะค่ากล้วยฉาบอ่ะกูซื้อกล้วยฉาบให้มึงกินแล้วนะ
โทษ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 ทีโทษโทษทีโทษที
ไปเยอะ
ของแกนี่ของแกอยู่นี่ของแก
ไอ้ยุ้ยหอมแก้มยุ้ยหอมแก้ม เฮ้ยยุ้ยยุ้ยกดคอกดคอเดียว ยุ้ยยุ้ยโอ้ยุ้ยต้องตอบทิ้ง
ฟินฟินมากเอาค่ะ ตัดเลยจะได้กิน
กินเลยพี่ อ้าว
ต้องป้อนอยู่ด้วยต้องป้อนอยู่ด้วย
เออขอป้อนยุ้ยยุ้ยมานี่ไม่เอายุ้ยมานี่
ไม่ไม่ยกหัวไปหน้าเลยจ้ะ
มานี่ยุ้ย
ไป
ยุ้ยมานี่ยุ้ย
ไม่เอา
ยุ้ย
ไม่โอ้ยกูรัก
กินยุ้ย กูให้มึงกิน
กูรักกูกูกลัว
ยุ้ยมึงรังเกียจเหรอ กิน
เกลียดมึงไอ้สัส
แค่ แค่เทียนมันเกิดเพื่อนมึงกินไม่ได้ใช่ไหม
เออมึงกินให้กูดูดิไป
งั้นเดี๋ยวกูล้างครีมออก กิน
ไม่เอา
ยุ้ย
เฮ้ยไม่
อ่ะเดี๋ยวยังไม่เชื่อเฮ้ย พอผู้ชายแกงอีปั๊บผู้ชายแกงอีปั๊บมานี่เลย
กูว่าแล้ว
เออถ้า อาจารย์ดูนะคลิปนี้นะถ้าเพื่อนไม่รักผมใช่ป่ะผมวันนี้ผมจะแบบว่าผมจะผมจะเป็นเนี่ยผู้ชายของผมเนี่ยมีไอ้โชคผมพี่ปาร์ค ไอเอ็ม ไอแจ็ค ไอบูม ผมจะมาเคี้ยวเทียนร่วมสาบานกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้เหรอวะ
ฮะ อะไรนะ
แค่นี้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอามานี่มานี่มานี่
ที่ไหนก็ได้ที่มึงยังไม่อมอ่ะ
เออได้ได้อ่ะมาเคี้ยวให้แรกนะเพื่อนกัน
โอ้โหเคี้ยวให้แหลกด้วย
อ่ะไอ้แจ็คมานี่
คนเหี้ยอะไร
ถือถือมาถือ
ที่สุดเลย
มาถือไอ้บูมมานี่
คนเหี้ยกินเทียนเลยสัตว์เลย
มึงด้วยมึงด้วยอ่ะบูม
ว้าไอ้เหี้ยกินเทียน
เออ เคี้ยวให้แรก
ไอ้เพื่อน
เคี้ยวให้แหลกด้วย
มึงรักกูมากที่สุดเลยมึงเรียกกูคนแรกเลยอ่ะ
เอ็ม นี่เอ็ม
ไอ้เหี้ย
ชีวิตกู
เอาแล้ว
ป้า
ครับผม
โยกโยก
ข้าวไม่ไป
อ๋อ ขนาดข้าวยังไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเบียร์เนี่ย
โยกเร็วมา มาเร็วมาต่อแถวเลย
ลูกกูตาย
มาต่อแถวมาต่อแถวมานี่มา
นี่ก็กินเนี่ยไอ้สัส
เอา
โอ้ยนั่นเองไม่ออก
เออ มางานวันเกิดผมครับ ไม่มีที่ไหนทำครับ ดูทุกคนไม่ได้ต่อแถวเอากันเอากัน
คนนี้อะไรกินเทียนไอ้สัตว์เอ้ย
เคี้ยวให้แรกนะเคี้ยวให้แรกนะครับวันนี้นะครับ
ทีละคนทีละคน
มาทีละคนบูมมาเลยบูมมาแถวเออ
โอ้ ย โอ้ยกลัว
มาแถวเร็วเร็วเคี้ยวให้แรกเคี้ยวให้แรก
หมดเหรอหมดเลยอ่ะ
เคี้ยวไม่ต้องกินเคี้ยวให้แรกเคี้ยวให้แรกเออเคี้ยว
ก็แค่เคี้ยวไม่ต้องกลืนเคี้ยวเฉย
ใจว่ะ
เคี้ยว
โอ้โหกินดิ
ให้แรกเอา
กินเทียนไอ้เหี้ย
ไอ้โยก
ตาย
ไอ้บูม
ไอ้เหี้ย
รสชาติมันแย่ว่ะ
มาขายวิ่งก็
ไปเถอะ
ว่าก็